ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ในกองซีรีส์เรื่องโอตัปปะนะคะ ก็จะมาสัมภาษณ์นักแสดงสาวสุดสวยของเรานะคะ
สวัสดีค่ะ
นี่ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อลินค่ะ
ลินโอเค ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
กำลังพับดาวค่ะนี่
อืมวันนี้มาถ่ายซีรีส์เรื่อง
อืม โอตตัปปะค่ะทุกคน
อืม พี่ได้ถ่ายไปแล้วยัง
ถ่ายแล้วฉากนี้
โอ้เหนื่อยไหมคะ
ร้อนมาก ไม่เหนื่อยแต่ร้อนมาก
ไม่คือ ตอนนี้ค่ะทุกคนพักเบรกใช่ไหม
ใช่แล้ว
ชื่ออะไรครับ
ชื่อต้นกล้าครับ
อีกคนครับ
ชื่ออาครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบสองครับ
นี่อายุเท่าไหร่ครับ
สิบสามครับ
ถ่ายไปกี่ซีนแล้ว
ตอนนี้ถ่ายสุดไปประมาณกี่ซีนนะ
สี่ซีนนู่นน่ะสี่ซีนเหมือนกันปะเล่นด้วยกันตลอดเลยปะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เล่นด้วยกันตลอด
เล่นด้วยกันตลอดเลยครับ
อ๋อถึงว่าบ้านเหมือนกันเลย
มันเป็นปิงครับ
อ๋อ เป็นปีนี้เกาะกัน มาตั้งแต่กี่โมง
ตอนรู้สึกว่ามาตั้งแต่เก้าโมง
เหนื่อยป่ะเหนื่อยป่ะ
รู้สึกว่าช่วงนี้มันรู้สึกสบายแต่ว่ามันก็
โอเคหนูน่ะ
เว้ย
<laughs> เหนื่อยครับ
สบายสบาย
อ่าอยู่กับนักแสดงตัวน้อยของเรานะคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเด็กหญิงศิวาพัฒน์เบญจไตรพัฒน์ชื่อเล่นน้องแพรไหมค่ะ
โอเค แพรไหม แพรไหมอายุเท่าไหร่
อายุเก้าปีค่ะ
โอเค วันนี้เรามาถ่ายหนังเรื่อง
โอตปะค่ะ
โอตาป่าถ่ายไปกี่ซีนแล้ว
ไปสองปีแล้ว
อ่า เก่งมาก ไปติดตามกันได้นะคะ มาพบกับหนุ่มหล่อของโอตัปปะอีกคนนึงนะคะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ชื่อโอมครับ
อ่า อายุเท่าไหร่คะ
อายุ สิบห้า ปีครับ
สิบเราพี่ถ่ายไปกี่ซีนแล้วคะ
วันนี้ถ่ายไป ห้า ซีนครับ
ห้าซีนแล้ว พี่มาตั้งแต่กี่โมง
วันนี้มาตั้งแต่ เก้าโมง
อ๋อ ตอนนี้เวลาห้าโมงเย็นแล้วนะคะ ก็คาดว่าเหนื่อยไหม
เหนื่อยแต่ว่าสู้
อืม
ต้องเป็นแบบนี้ไปจนถึงเมื่อไหร่ อืม ผมต้องทนทุกข์ต่อไปเรื่อยๆเหรอครับ
นะคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อฟ้าใสค่ะ
โอเค อายุเท่าไหร่คะ
อายุสิบหกค่ะ
เรามาถ่ายซีรีส์เรื่องอะไรคะ
ซีรีส์เรื่องโอตัปปะค่ะ
พี่ถ่ายเสร็จไปหรือยัง
เอออันนี้ถ่ายเสร็จตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ
อ๋อ
สบายๆเลย
เหนื่อยไหมคะ
ก็นิดนึง แต่ก็ไม่ได้อะไรมาก ชิวๆ
สาวสวยอีกคนหนึ่งแล้วนะคะ เขามีนามว่า
สวัสดีค่ะ ชื่อมิวนะคะ วันนี้ก็เป็นคิวที่สามแล้ว
พี่ได้ถ่ายไปหรือยัง
ถ่ายไปแล้วค่ะ น่าจะเหลืออีกสองซีนได้
เหนื่อยไหม
ชิล
เหนื่อย
นอนชิลเลย
<laughs> ชิลนี่คือนอนชิล
นอนชิลเลย
แล้วเธอหายไปไหนที่ห้องสมุด
แล้วเมื่อวานเธอหายไปไหนมา ที่ห้องสมุดก็ไม่เจอ ฉันทำรายงานเสร็จก็เลยเอาไปของครู แสดงอีกคนหนึ่งแล้วนะคะ ชื่อว่าอะไรคะ
ชื่อแรบบิทค่ะ
อ่า เป็นใครในเรื่อง
รับบทเป็นแรบบิทเนี่ยค่ะได้รับบทเป็นตำรวจค่ะ จะมีหน้าที่ในการแบบว่าไปสืบค้นข้อมูลว่าเรื่องราวในโอตตัปปะเนี่ยมันเป็นยังไงมันมีเรื่องอะไรที่มันแบบว่าตะหงิดตะหงิดใจอย่างเงี้ยค่ะใช่เป็นคนแบบสืบค้นข้อมูล
อ่าเออแบบ อืม
ค้นหาข้อมูลใช่
ผมไม่หาย
ถ่ายไปยังเรื่องถ่าย
ยังค่ะยังไม่ถ่ายก็ตอนนี้กำลังถ่ายฉากอื่นกันอยู่วันนี้เราก็มาถ่ายฉากที่แบบว่าอาจจะออกแบบดราม่าหน่อยแบบมีสีน้ำตา
อ่า อืม
อะไรอย่างงี้หน่อยแต่วันนี้แบบว่าเราจะมาถ่ายในโซนที่แบบเป็นวัดมีพระอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะเด็กๆทุกคนนะคะที่กำลังถ่ายทำอยู่
อ่า ใช่ ใช่
เอว
ก็ทำเต็มที่ค่ะทุกคน
ใช่ครับ
ฝากติดตามโอตัปปะกันด้วยนะคะ
สุดท้ายเป็นคนเหมือนเดิมตื้นไม่มี
บ๊ายบาย ตอนนี้เราก็มาพบกับนักแสดงมืออาชีพที่อาชีพมาก ๆ ของเรานะคะ สวัสดีครับ มีเวลาสักหนึ่งนาทีไหมคะ
มีแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
โอเค โอเค ชื่ออะไรคะ
ชื่อเอยนะคะ
อ่า อายุเท่าไหร่
อายุ สิบสาม ปีค่ะ
อ่าวันนี้มาถ่ายหนังเรื่อง
โอตัปปะนั่นเองค่ะ
ถ่ายไปกี่ซีนแล้ว
ก็
ถึงขั้นนับ โอ๊ยถึงขั้นนับกันเลยนะคะ
ก็ประมาณ ห้า ซีนค่ะโอ้ยเหนื่อยมาก
โอ้ห้าซีน ใช่ เหนื่อยเหนื่อยเนาะ
ใช่เหนื่อย
เพราะดูจากอาการของทุกคนแล้วก็น่าจะร้อนอ่า
ใช่ค่ะ ถ่ายตั้งแต่เช้านี่มาตั้งแต่เจ็ดเอ้ย เจ็ดแปดโมงเลยอะ
ตอนนี้ห้าโมงแล้วทุกคนฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ตอนนี้นะคะเราก็มาพบกับพี่ปรินเตอร์นะคะ พี่ปรินเตอร์ชื่ออะไรคะ
ชื่อเปเปอร์ค่ะ ชื่อปรินเตอร์ค่ะ
อ่า
ปีนี้อายุสิบเก้าแล้วค่ะ
สิบเก้าใช่เหรอ
ใช่เหมือนเด็กมอต้นใช่ปะ
อุ้ยหนูคิดว่า หนูคิดนี่หนูคิดว่าสิบห้าสิบหก
อุ้ยเขินวะ
นี่ <laughs> อืม ตอนนี้เราอยู่กันที่
อยู่ที่วัดราชโอรส แต่ตอนนี้เราอยู่
รางรถไฟทุกคนรางรถไฟแบบ
รางรถไฟค่ะ หันไปดูหันไปดูไกลเวอร์
มันอันนี้ก็คือข้างๆพี่ปิ้นนะคะ ก็คือ
คลองอะไรสักอย่าง
โอ้ย น่ากลัวว่ะ <laughs> โอเคพี่ปรินเตอร์ถ่ายไปหรือยังคะ
โอ้เอาจริงปะ
ได้ไหม
เมาหน่อยพี่อะมาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าใช่ปะ
ยังไงคะ ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงครับ
ตอนนี้บ่ายสามแล้ว
ประมาณอ่า
พี่ยังไม่ได้ถ่าย
โอ้โหมันช่างเป็น
สุดยอดปะล่ะ
<laughs> สุดยอดมาก
พี่นอนตลอดหาของกินแล้วก็นอน
อืมพี่อาจจะเป็นฉากที่แบบสำคัญที่สุดยังไงเลยเก็บไว้แบบท้ายๆพีคๆอย่างนี
เออก็ต้องรอดูนะ
้ ใช่ ต้องไปรอดูนะคะ ฝากบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
Action
นี้บรรยากาศของเราในการถ่ายทำคือดีมากเลยค่ะทุกคนดูนี่ ทุกคนกำลังมาเลยเห็นไหม เราอยู่ริมรางรถไฟ อยากไปนอนเล่นไหม นี่ไงอยากไปนอนเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย บ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
วันนี้ไปหลายขบวนแล้วเราถ่ายไปแล้วก็วิ่งหนีขึ้นมาวิ่งวิ่งหนีขึ้นมาลงไปแล้วก็วิ่ง
อุปสรรคคือรถไฟ
แต่พวกเราก็คือสู้กันเต็มที่ เราติดตามด้วยนะทุกคน คนต้องรอติดตามนะคะ